สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปอัปเดตค่ะ ว่าเราจะดูคลิปใน Shopee Video ยังไงให้ได้ coin นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคมเปญรายวันของ Shopee เนาะหากเรานะคะดูคลิปตามเวลาตามนาทีที่ Shopee เขากำหนดเนี่ยเราจะได้ coin จาก Shopee นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูวิธีกันเลยนะว่าเราจะดูคลิปยังไงให้ได้ coin นะคะ ขั้นแรกนะให้เรานะคะเข้ามาที่แอป Shopee ตรงหน้าแรกของ Shopee เลย เดิมนะคะ หมูจะมี coin อยู่ที่ 194 coin ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูคลิปกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดที่เมนูด้านล่างเมนู Shopee Video ค่ะ แล้วก็คลิกไปได้เลย พอเราคลิกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเจอคลิปค่ะทุกๆ 30 วินาทีเราจะได้ 0.1 coin นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นหมูขอบอกก่อนนะว่า การที่เราดูคลิป สมมตินะว่าถ้าเกิดเราดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บ เราจะต้องทำการถ่ายคลิปเพื่อดูคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ หากเราสมมุติว่าเราดูคลิปนี้เสร็จแล้วเราเนี่ยไม่ยอมปัดไปคลิปถัดไป เวลาตรง 30 วิเนี่ยก็จะหยุดเดินเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดเราดูคลิปอยู่ แล้วเราไปกดหยุดการเล่นของคลิป เวลาก็จะหยุดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดเราอยากได้ coin ที่ว่าทุกๆ 30 วิเราจะได้ 0.1 coin นะคะ เราต้องทำการแบบว่าปัดหรือว่าถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนาะ อย่าหยุดซ้ำอยู่ที่คลิปเดียวนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้นะคะ เราก็จะสังเกตเนาะว่าหากเราดูครบ 30 วิเราก็จะได้ 0.1 coin ที่เป็นตัวเลขอยู่ข้างบน หมูก็ทำการดูคลิปถัดไปนะคะ เราก็ดูของเราไปเพื่อให้คือ1รอบวงกลมที่เพื่อนๆเห็นนะก็คือรอบละ 30 วิ จนมาถึงคลิปที่ 3 ใช่ไหมคะ หมูก็ได้ coin แล้วที่ 0.2 coin ถามว่าตรงนี้เราสามารถกดเก็บ 0.2 coin ก่อนเลยได้ไหม สามารถทำได้นะคะ เพื่อนๆก็คลิกไปตรงตัวเลข 0.2 coin ได้เลย เขาก็จะขึ้นเลยนะคะว่าเก็บรางวัล 0.2 coin สำเร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะทางระบบเขาก็จะพาเรามาดูคลิปต่อ พอเรามาดูคลิปเดิมต่อนะคะ เขาเรียกว่ารอบเวลาก็ดำเนินการต่อเช่นเดียวกัน เราก็ดูต่อของเรา แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเช็คว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราดูไปกี่นาทีแล้วนะ แล้วเรากดเก็บ coin ไปเท่าไหร่แล้วนะ แล้วเราต้องดูอีกกี่นาทีเราถึงจะเปิดกล่องรางวัลได้ยังไงนะคะ เราสามารถคลิกดูรายละเอียดได้เลยนะคะ เพื่อนๆคลิกไปตรงปุ่ม Shopee คลิกไปตรงปุ่ม Shopee Video Reward ได้เลย เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอรายละเอียดเนาะ อันแรกก่อนเลยนะคะ หมูเนี่ยได้ coin ไปแล้วที่ 0.4 coin ค่ะ ด้านล่างนะเขาก็จะบอกเลยว่าใน 1 วันน่ะเราจะต้องทำแคมเปญเนี้ย 30 นาที ถึงเขาก็คือแคมเปญเนี้ยเราจะต้องดูคลิปให้ครบ 30 นาทีภายในวันนะคะ ตอนนี้หมูดูไปแล้ว 2 นาที เท่ากับว่า 2 นาทีเนี้ยหมูได้ 0.4 คอยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนาะว่าตรงนาทีที่ 15 แล้วก็นาทีที่ 30 เนี่ยเขาจะมีกล่องรางวัล หากเราดูถึงนาทีที่ 15 แล้วก็นาทีที่ 30 เนี่ยเรานะคะจะได้เปิดกล่องรางวัลนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้เนาะ ในแคมเปญนี้ก็คือเราจะต้องดูคลิปให้ครบ 30 นาทีภายใน 1 วันใช่ไหมคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องดูยาวรอบเดียว 30 นาทีเลยนะคะ เราสามารถแบ่งดูได้นะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าตอนนี้เป็นตอนเช้า แล้วหมูดูไปแล้วหมูดูไปแล้วที่ 2 นาทีใช่ไหมคะ แล้วสมมุติว่าหมูว่าจะรีบออกไปทำงานแล้วหมูว่างอีกทีเลยก็คือตอนบ่าย เราสามารถกลับมาดูตอนบ่ายได้พอเรากลับมาดูตอนบ่ายนะคะ นาทีตรง 2 นาทีเนี้ยเขาก็จะดำเนิน เขาก็จะดำเนินนาทีต่อไปยาวๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะดูครบ 30 นาทีนะคะ เขาจะไม่ได้แบบว่าพอเราดู 2 นาทีเสร็จปุ๊บแล้วตอนบ่ายกลับมาเราเริ่มศูนย์ใหม่เลย ไม่นะก็คือพอเรากลับมาดูนะคะ เขาก็จะรันเวลาเดิมที่คาไว้ต่อไปจนครบ 30 นาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นแบ่งดูได้นะ ไม่จำเป็นต้องดูรวดเดียวยาว 30 นาที แต่ถ้าเกิดใครแบบว่า ว่างๆชิลๆก็ดูครบทีเดียวเลยก็ได้ เพราะว่าดูคลิปแบบนี้แป๊บเดียวก็ครบแล้วค่ะ 30 นาทีนะคะอ่ะ ทีนี้ก็จะมีหมายเหตุ ให้เราอยู่ด้านล่างด้วย เดี๋ยวหมูจะแจ้งหมายเหตุนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะ หมายเหตุนะคะ ข้อแรกเลยผู้ใช้สามารถรับรางวัลที่สะสมจากกิจกรรมนะคะ โดยการถอนคอยตามจำนวนยอดคอยที่กำหนดเท่านั้น ข้อ 2 นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เปิดให้ ในบาง Account เท่านั้นคุณอาจเสียสิทธิ์ในการร่วมกิจกรรม หากมีการสลับหรือว่ามีการเปลี่ยน Account นะคะ ข้อ 3 รางวัลที่ได้จากกิจกรรมนี้นะคะ จะถูกสะสมไว้ใน coin ที่ได้จากกิจกรรมค่ะ หัวข้อถัดไปดูวิดีโอรายวัน ข้อแรกการดูคลิปเดิมซ้ำกันหลายครั้ง จะไม่เพิ่มระยะเวลาดูวิดีโอ ตามที่หมูได้บอกเพื่อนๆไปตอนต้นคลิปเนาะข้อ 2 นะคะ ระยะเวลาดูคลิปเพื่อรับโบนัสจะถูกรีเซ็ตทุกวันก็คือเป็นแคมเปญรายวันนะคะวันละ 30 นาทีตามที่หมูบอกเช่นเดียวกัน แล้วก็ ต่อไปนะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าใน1วันนี้เราถอน ขั้นต่ำการถอนได้กี่คอย แล้วก็ใน1วันเนี่ยถอนคอยออกมาได้กี่ครั้งใช่ไหมคะ หมูจะลองกดไปตรงปุ่มถอนค่ะ เพื่อไปดูรายละเอียดของเขา ก็คลิกไปตรงปุ่มถอนเลย เราก็จะเห็นว่าเขาให้ถอนขั้นต่ำที่ 5 คอยนะคะ แล้วก็ถอนคอยสูงสุดได้ที่ 500 คอยเลย เขาจะมีตัวเล็กๆบอกนะคะว่าสามารถถอนได้วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ พอเราดูตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กด back กลับไปได้เลย ถ้าเกิดเราอยากดูคลิปต่อ เราก็กดปุ่มดูนะคะ พอเรากดปุ่มดูปุ๊บ เขาก็จะพาเรากลับมาหน้าที่เราจะดูคลิปต่อนั่นเองสมมุติว่าตอนนี้เป็นตอนเช้าหมูดูไปแล้ว2 นาที หมูจะออกไปทำงาน แล้วก็ช่วงบ่ายกลับมาหมูก็มาดูคลิปต่ออันนี้เป็นแบบช่วงบ่ายแล้วนะ ช่วงบ่ายหมูก็กลับมาดูคลิปต่อนะคะ อันนี้หมูก็ดูต่อมา จนหมูดูจนได้1คอยแล้วเพื่อนๆเห็นข้างบนเนาะว่าตอนนี้หมูดูจนได้1คอย หมูก็ดูคลิปต่อไปต่อไป จนตอนนี้นะคะ หมูได้แล้วที่2คอย ก็ดูต่อไปเรื่อยๆ จนณตอนนี้นะคะ หมูได้ที่ 2.1 หมูได้ที่ 2.1 คอย แต่เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเขาขึ้นแล้วว่ากล่องรางวัล แสดงว่าตอนนี้เราอยู่นาทีที่ 14 เพราะเราจะสามารถเปิดกล่องรางวัลตรงนาทีที่ 15 ใช่ไหมคะ สมมุติว่าตอนนี้เป็นนาทีที่ 14 ตัวแถบเหลืองเนี่ย ถ้าเกิดครบนาทีที่ 15 เนี่ยเขาก็จะขึ้นครบแถบเหลืองเต็มวงกลมแบบนี้ เราถึงจะสามารถเปิดกล่องรางวัลได้ แปลว่าณตอนนี้ นาทีที่ 14 เนี่ย เราก็ต้องดูคลิปให้เวลาครบเพื่อที่จะรอเปิดกล่องรางวัลนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าหมูมีอยู่ 2.10 คอยเนาะ เราจะสามารถกดเก็บคอยก่อนได้ไหมที่ 2.1 สามารถทำได้ เราจะคลิกไปตรงตัวเลข2เราจะคลิกไปตรงตัวเลข 2.1 คอยเลยก็ได้ หรือคลิกไปตรงคำว่ากล่องรางวัลนะคะ เพื่อเข้าไปเก็บคอยอีกหน้าหนึ่งก็ได้ หรือเป็นการเช็คนาทีด้วยก็ได้ว่าตอนนี้เราอยู่นาทีที่เท่าไหร่ เราก็คลิกไปตรงคำว่ากล่องรางวัลได้เลย เขาก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถ กดเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ 2.10 คอย แล้วเขาก็จะมีนาทีบอกว่าตอนนี้หมูอยู่นาทีที่ 14 นะคะ ประมาณนี้ พอเราเก็บคอยเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นเลยว่าเก็บรางวัล 2.10 คอยสำเร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ หมูก็จะมีคอยอยู่ที่ 2.9 คอยค่ะ จากนั้นเราก็มากดปุ่มดูได้เลยนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะกลับมาดูคลิปต่อ เพื่อให้ครบนาทีที่ 15 นั่นเอง หมูก็จะกลับมาดูคลิปต่อจนตอนนี้ใช่ไหมคะ แถบสีเหลืองตรงกล่องรางวัลเนี่ยขึ้นเต็มแล้ว หากครบ 15 นาที เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลย คือขึ้นคำว่าเก็บ เพื่อให้เราทำการเปิดกล่องรางวัลนั่นเอง เราก็กดปุ่มเก็บค่ะ เขาก็จะขึ้นนะคะว่ายินดีด้วยคุณได้รางวัลที่ 0.1 คอย หมูคาดว่ากล่องรางวัลตรงนี้มันจะเป็นการสุ่มแจกคอย เช่น ถ้าเป็นคอยแบบเบื้องต้นเลยก็คือแจก 0.1 ถ้าเกิดเราโชคดีเราอาจจะเปิดกล่องรางวัลได้แบบ 5 คอย 10 คอย 100 คอยก็ได้ เพราะว่าที่หมูเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยก็คือมีโอกาสได้รับสูงสุดที่ 1,000 คอยนะคะ แสดงว่ากล่องรางวัลตรงนี้อาจจะเป็นแบบสุ่ม เนาะ แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยก็คือแจกที่ 0.1 เนาะ ซึ่งหมูเปิดแต่ละครั้งหมูก็ได้แต่ 0.1 นะอ่ะพอเรากดตกลงเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาดูคอยต่อ เพราะว่าเท่ากับตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเหลืออีกครึ่งทางเพื่อให้ครบ 30 นาที จะได้จบแคมเปญรายวันของเขา เราก็กลับมาดูคลิปต่อค่ะ แล้วก็จนตอนนี้ก็มาถึงคำว่ากล่องรางวัลแล้ว แสดงว่าตอนนี้ใกล้นาทีที่ 30 แล้วใช่ไหมคะ เราก็ดูต่อไป จนตอนนี้นะคะ กล่องรางวัลเนี่ย ตอนนี้กล่องรางวัลเนี่ยพร้อมเปิดแล้วก็คือครบ 30 นาที เขาก็จะขึ้นคำว่าเก็บ เราก็กดเก็บได้เลยเหมือนเดิมนะคะ เปิดมารอบที่ 2 หมูก็ยังคงได้ 0.1 นะคะ จากนั้นก็กดปุ่มตกลงได้เลย แล้วก็พอเรา เปิดกล่องรางวัลเสร็จเขาก็จะ ตรงซ้ายมือเขาก็จะขึ้นเลยว่าจบรายวัน นั่นก็คือ จบแคมเปญรายวัน 30 นาทีแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยหมูยังมีคอยที่ได้จากการดูคลิปอีก 2.9 คอย เราจะทำการกดเก็บคอยตรงตัวเลข 2.9 เลยก็ได้ ก็จะเป็นการแบบกดเก็บคอยที่หน้าคลิปตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากเข้าไปดูรายละเอียด คลิกไปตรง Shopee Video Reward ได้เลยสมมติว่าหมูจะลองคลิกไปที่ปุ่มนี้ เราก็คลิกเข้ามา ก็จะมาสู่หน้ารายละเอียดใช่ไหมคะ จากเดิมหมูมีอยู่ 3.1 คอย แล้วก็เก็บเพิ่มอีก 2.9 คอยค่ะ หมูก็คลิกไปตรงปุ่มเก็บนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บอีก 2.9 เขาก็จะขึ้นว่าเก็บรางวัล 2.9 สำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เท่ากับว่าหมูได้ทั้งหมดวันนี้ได้ 6 คอย แล้วก็ด้านล่างใช่ไหมคะ ก็คือก็จะมีติ๊กถูกที่นาทีที่ 15 แล้วก็นาทีที่ 30 แต่ว่าเราทำแคมเปญรายวันเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวหมูจะลองถอนคอยดูนะคะ เพราะว่าขั้นต่ำการถอนคอยก็คือ 5 คอยใช่ไหมคะ หมูก็จะคลิกไปตรงปุ่มถอนเลยค่ะ แล้วก็ติ๊กที่ 5 คอย แล้วก็มาติ๊กตรงถอนคอยอีกครั้งค่ะ แล้วก็กลับมาสู่หน้านี้ ตอนนี้หน้านี้นะคะ หมูก็เหลืออยู่ 1 คอย แปลว่า 5 คอยที่เรากดถอนกันไปเนี่ย ไปอยู่ที่หน้า My Coin ของเราแล้ว หมูก็จะกลับไปที่หน้าแรกของ Shopee อีกครั้งค่ะ พอเราเข้ามาที่หน้าแรกของ Shopee ใช่ไหมคะ เราลองกด Refresh หน้าจออีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะคะ หมูมี coin อยู่ 199 coin ค่ะ จากตอนแรกมีประมาณ 194 coin ใช่ไหมคะ เราได้ coin อีก 5 coin จากการดูคลิป ตอนนี้หมูมีทั้งหมด 199 coin ค่ะ ก็ เลยมาอัปเดตนะคะ วิธีการดูคลิปใน Shopee Video ยังไงให้ได้ coin นะคะ แล้วก็ขอแนะนำเล็กๆ อีกนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกคลิปที่มีความยาวอย่างน้อย 1 หรือว่า อย่างน้อย 1 ถึง 2 นาทีเนี่ย ถ้าเกิดคลิปนั้นยาว 1 นาที เราก็ดูคลิป ยาวๆได้เลย เท่ากับว่าในคลิปนั้นน่ะเราจะดูได้ยาวๆ แล้วเราจะได้ 0.2 coin ต่อ 1 คลิป หรือถ้าเกิดเราเจอคลิป 2 นาที เราก็เปิดทิ้งไว้เลย ก็ได้ เพราะว่า 2 นาทีเนี่ยเราจะได้ 0.4 coin ใช่ไหมคะ อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะด้วยว่าเราจะเจอ คลิปสั้นยาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคลิปสั้นๆ คือก็ดูเพลินเหมือนกันพอครบ 30 นาที เราก็ปัดไปของเราได้เลยเพื่อดูให้ครบ 30 นาทีนะคะ เรียกว่าวันหนึ่งอะได้วันละ 5 coin ก็ถือว่าเยอะเนาะเพราะว่าเราสามารถเอา coin เนี้ยไปลดการซื้อสินค้า หรือเอาไปเป็นส่วนลด หรือว่าเอา coin เนี่ยไปลดค่าอาหารใน Shopee Food ได้อีกด้วยนะคะ หมูก็เลยมาทำคลิปแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ มาอัปเดตหมูจะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย